จะใช้ตัวรองเบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่ง
นะคะ เบอร์หนึ่งค่ะ แล้วก็เป็นข้างล่างเป็นรองทรงสูง แล้วก็จะไล่เฟดนะคะ เป็นสกินเฟสค่ะ คือข้างบนไม่เอาออกนะคะ เอาแต่เป็นช่วงไถด้านข้างสามด้านค่ะ ขึ้นจากด้านหลังก่อนนะคะ ค่ะ เผยหน้าปัตตาเลี่ยนนะคะ วางเสร็จแล้วเผยหน้าปัตตาเลี่ยนขึ้น ถ้าเกิดว่าเราไม่เผยหน้าปัตตาเลี่ยนขึ้นนะ ช่วงข้างบนก็จะสั้นจะไม่เป็นระยะที่แบบยาวๆนะคะ ก็คือเพราะฉะนั้นนะคะ ถึงแม้จะใช้ตัวรองเราก็เผยหน้าปัตตาเลี่ยนขึ้นนะคะ
อาจารย์แล้วที่เป็นทุยทุยหลังทุยทุยนี่
เดี๋ยวไล่หวีอีกรอบนึงนะคะ เดี๋ยวไล่หวีอีกรอบนึงค่ะ ส่วนทุยเราต้องรู้ส่วนทุยด้วยนะคะว่าอยู่ตรงไหนถึงทุยอยู่ตรงไหนจะไม่ทุยนะคะ ก็คือส่วนหลังใบหูนะคะ จากตรงกลางขึ้นไปนะคะ ก็คือส่วนนี้จะเป็นส่วนทุยนะคะ ส่วนนี้ส่วนทุย ถ้าเรามาเอาแต่ตรงนี้นะคะ ไม่ไถตรงช่วงกลางใบหูนะคะ เขาจะไม่ทุยนะคะ ความทุยเขามีอยู่นะคะ ถ้าเกิดว่าเลยขึ้นเลยเหนือใบหูขึ้นไปไม่ทุยแล้วนะคะ ไม่ทุยแล้ว
แล้วถ้าลูกค้าเราหัวแบนนะคะครู
นั่นนะคะเราก็ต้อง
คือ
ก็หลักการเดียวกัน
รู้จุดทุยใช่ค่ะ
ทุกคนจะมีจุดทุยตรงนี้หมด
ใช่ค่ะ
มันอยู่ที่ลักษณะของศีรษะของคน
ถึงยังไงก็แล้วแต่จุดทุยของเขาจะอยู่แค่ตรงนั้น คืออยู่ช่วงเลยกลางใบหู
ครึ่ง
ตัวนี้กลางใบหู
เลยกลางใบหูไปนิดเดียวนะคะค่ะ
ไปเล่นหัวเขาขออนุญาต
ถ้าเกิดเลย
เขาวางกลาง
ใบหูขึ้นไปแล้วไม่ทุยแล้วนะคะ ส่วนทุยคือส่วนโค้งลงมานะคะ
กลางใบหู
ใช่ค่ะ กลางใบหูกลางแล้วก็เลยกลางไปนิดนึงนะคะ คือส่วนทุย
ใจเย็นนะลูกก็มีไปเล่นกับลูกนะ ไปถึงที่ตัวค่ะ
ละนะคะได้นะคะ
แล้วให้เขากดอายุก่อน
เดี๋ยวโอนเข้าไปในไลน์กลุ่มให้
ตั้งแต่ใช้รองตั้งแต่ใช้หวีนะลืมกด
อ๋อค่ะ
อืม
เมื่อกี้พอสมันไว้
เดี๋ยวส่งเข้าไปให้
ทำไมทรงผู้หญิงขนาดนี้ล่ะ
เสร็จแล้วทีนี้หวีนะคะ ช่วงด้านหน้า ช่วงด้านหน้านะคะ ช่วงลูกแก้วนะคะ ตรงนี้นะคะ เอียงหวีออกมาเล็กน้อยนะคะ เอียงหวีออกมาเล็กน้อย นะคะ คุณจะใช้แบบนี้นะคะ ไล่ไปเพื่อที่ว่า ให้เห็นตรงที่เป็นลูกแก้ว เวลาที่จะไล่เฟดแล้วก็เวลาที่กันนะคะ จุดเด่นจะอยู่ตรงนี้ พอด้านหลังนะคะ ก็นอนหวีขึ้น จะตั้งหวีก็ได้นอนหวีก็ได้นะคะ หวีไล่ตามรูปศีรษะนะคะ ตามรูปศีรษะ เสร็จแล้วทีนี้เราก็มามองกระจกนะคะ มามองรอบด้านนะคะ ว่าใช้ได้ไหม ถ้าเกิดใช้ไม่ได้เราก็ลงไปอีกครั้งนะคะ ปัตตาเลี่ยนสายตาจะต้องดี360 องศานะคะ การที่มอง มุมมอง ขอโทษค่ะ นะคะ ที่สำคัญนะคะ จุดสำคัญนะคะ ก็คือ ช่วงลูกแก้วนะคะ วางหวีนอนอย่างเงี้ยนะคะ นอนตามแนวลูกแก้วนะคะ ลายเส้นเฉียงมาอย่างนี้เราก็เฉียงตามนะคะ ลายเส้นเฉียงมาอย่างนี้ก็เฉียงตาม เฉียงตาม เสร็จแล้วทีนี้พอด้านหลังนะคะ เราก็จะนอนหวีนะคะ หรืออาจจะตั้งหวีก็ได้นะคะ จะนอนหวีก็ได้ ให้มารับกับช่วงด้านหน้าค่ะ
ไม่แต่ที่ว่าแบบว่าเราก็ต้องตัดเขียนไปเราก็ต้องนึกภาพตามเขาอย่างเงี้ยแต่เห็นภาพไง
บางทีนะคะ แค่แผ่วๆนิดเดียวเราก็เหมือนไม่ได้ตัดนะคะ แต่ว่าเขาเป็นทรงนะคะ แค่นิดเดียวเขาก็เป็นทรง
จุดส่วนปลาย
ส่วนปลายเล็กน้อยนะคะ แค่นิดเดียวก็เป็นทรงได้นะคะ พอเรามองนะคะ พอเรามองด้านข้าง มองด้านข้างเสร็จแล้ว มองจนกระทั่งหลังใบหูมาถึงส่วนด้านหลังให้เชื่อมกันนะคะ ให้เชื่อมกัน ถ้าหากว่าไม่เชื่อมนะคะ พอเราเห็นมุมแล้วนะคะ แล้วก็เอียงปัตเตอร์เลียนไปเลยค่ะ เอียงหวีปัตเตอร์เลียนไปเลย มองจากด้านหลังมา บางทีแค่นิดเดียวเหมือนจะไม่ตัดนะคะ แต่ก็ ทำให้ผมแหว่งได้นะ 360 องศาเลยแหละค่ะ มองรอบด้านทุกๆด้าน
อันนี้เราเรียกว่าทรงอะไรคะครู
อันนี้จะเป็นรองหวีนะคะ แล้วก็จะไล่เฟด สกินเฟส นะคะ สกินเฟส สมัยก่อนเขาก็จะไม่เรียกคำว่า สกินเฟส เขาก็จะเรียกว่าอาจจะเป็นรองทรงสูงก็ได้หรือว่ารองหวีก็ได้ แต่สมัยนี้เขาก็จะเรียก สกินเฟส ค่ะ
ค่ะ <laughs> คุณชอบเพื่อนสงสัยว่าทำไมเขาเปลี่ยนชื่อ
อ๋อ ตามยุคตามสมัยนะคะ ตามกาลเวลาค่ะ พอพวกไล่เฟดพวกวินเทจ พวกสกินเฟส เขาก็อัพราคาขึ้นไงคะ
อ๋อ เปลี่ยนชื่อจะอัพราคานี่เอง
ใช่ <laughs> เปลี่ยนชื่อเพื่อที่จะอัพราคา
ชื่อรองทรงมันก็คือรองทรงแต่ว่า เอ้า มีเหมือนกันเลย
ถ้าบอกว่ารองทรงก็จะได้แค่100เดียว <laughs> พอบอกสกินเฟส อ่ะก็300
300เลยเหรอคะ
ค่ะ
วันก่อนผมบ่นลูกชาย เนี่ย บอกให้มาตัดไม่ตัด
<laughs>
350นะเปลืองทำไม
อ๋อค่ะค่ะเสร็จแล้วทีนี้ ส่วนด้านล่างจะไถขาวนะคะ ไม่ลองไม่ใช้ตัวรองนะคะ ไม่ใช้ตัวรอง แล้วจะไปเก็บด้วย 0.5 แล้วก็ ขาวมากกว่านี้อีก งงไหมว่าขึ้นขาวขึ้นตรงไหน ไม่มีใครงงใช่ไหมคะ
ครึ่งใบหู
ขาว
คือขาวนี้นะคะ ช่วงไล่มาจากไรผมนะคะ
โคนผมตีนผมด้านล่าง
แล้วยังไม่ถึงที่เราไล่หวีขึ้นนะคะ
ถึงใบหู
เพราะว่าไม่งั้นจะหมดทรงนะคะ ก็จะขึ้นไปเรื่อยๆนะคะขึ้นไปเรื่อยๆ
มันจะหายไปเลย
ขึ้นแค่นิดเดียวนะคะ แล้วจะมาไล่ต่อด้วย 0.5 นะคะ ไล่ต่อ 0.5 แล้วก็จะมาไล่ให้ขาวอีกครั้งหนึ่งค่ะ
เหมือนในรูปที่เราเป็นขาวเป็นสีจางสีเข้มไล่
ใช่ค่ะ แรงเงานะคะ
โอ้เรื่องนี้กันไหมครับ
นะคะ ก็ใช้ตัวกันไล่อีกครั้งหนึ่งนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่า
ตัวกัน ไล่ขอบ
ขาวอย่างนี้จะมองไม่เห็นแล้วนะคะ แต่ว่าก็จะใช้ตัวกันไล่อีกครั้งหนึ่งนะคะ
อืม อืม
เพื่อที่ทำงานหลายขั้นตอนนะคะ เขาถึงเรียกสกินเฟสนะคะ
สกินเฟส
ค่ะ ไล่เฉพาะข้างล่างนะคะไล่ไม่ใช่ไล่ถึงส่วนด้านบนนะ ไล่เฉพาะส่วนด้านล่าง ก็ต้องใช้ปัตตาเลี่ยนหลายตัว
นะครับครูครับด้านนี้ยังไม่ได้ไล่ใช่ไหมครับ
ยังค่ะยัง
คุณอนันต์จะจองใช่ไหมคะ
ไม่ผมคิดว่าเอ๊ะไล่เรียบร้อยแล้วทำไมตรงนี้
<laughs>
มันเป็นยาวมันยังยาวอยู่
ยังค่ะยังค่ะ
อ๋อยังไม่ได้ไล่
มือใหม่มีโอกาสบาดไหมครู
ไม่ค่ะ
หมายถึงบัตรลูกค้าค่ะหมายถึงบัตรลูกค้า
ไม่ บาด ไม่บาดไม่บาดเพราะว่าไม่ได้ไปออกแรงนะคะไม่ได้ไปออกแรงก็จะไม่บาด เพราะว่าไม่ได้ใช้พวกมีดโกน
พี่แยกว่ามีคนท้องได้ไง ล้อเล่นล้อเล่น
ตกใจตรงคำหลังเลย
ล้อเล่นล้อเล่น
ความขาวนะคะสมมติว่าพอเราดูจากช่วงขอบผมนะคะช่วงไรผมถ้าหากว่าข้างโน้นครึ่งขึ้นครึ่งนิ้วแล้วก็ข้างนี้ก็ครึ่งนิ้วตามนะคะ บางทีเราก็กะด้วยสายตาตัวเองด้วยนะคะ แล้วก็ส่วนด้านหน้านะคะส่วนด้านหน้าก็จะไม่ใช่ไถแค่ตรงนี้นะคะไม่ใช่ไถเฉพาะช่วงจรให้เลยช่วงจรมาอีกนะคะเป็นช่วงไรผมช่วงลูกแก้วนะคะช่วงส่วนโค้งนะคะ ช่วงขมับนะคะ ถ้าตีโค้งได้สวยก็สวย นะคะช่วงด้านข้าง เสร็จแล้วก็จะเป็น 0.5 ต่ออีกรอบหนึ่งนะคะ เพราะว่าเขายังเป็นขั้นอยู่นะคะ ช่วงรอยต่อนะคะ เราจะต้องเก็บด้วย 0.5 นะคะ
มันขั้นตรงไหน ตรง
นี่ไง
ไหล่
ตรงนี้นะ
0.5 นี่ที่รองมันห่างจาก 0.1 คือกินเส้นผมน้อยกว่า
มันลดล่าง
คือ
ตัดได้สั้นกว่า
0.1 จะไม่มี มี 0.5
0.5
ค่ะ มี 0 แล้วก็ 0.5 ค่ะ
อาจารย์ครับถ้าฟันไม่มีฟันรอง 0.5 ดันไอ้แง่งๆขึ้นมาก็เหมือนกันได้ไหมครับ
เลื่อนได้ค่ะเลื่อนได้ แต่ว่างานออกมาคนละอย่างกัน
อ๋อครับ
ค่ะ งานออกมาคนละอย่างกัน ตัวรองจะเนียนกว่าอันที่ปรับฟันขึ้น
อืม
นะคะ
แล้วถ้าเราใช้สองต้องเก็บด้วยอะไรอะ
ตรงมันไม่แถบให้ตัวเนี้ย
อืม
ครู
ค่ะ
ไม่มีแต่เป็น
ต้องถ้าเรา
สมัยก่อน
เบอร์
เบอร์
ที่ตัดผมไม่มี
แรกใช้สอง
2
นะไอ้รองเริงไม่มีนะ
แล้วต้องเก็บด้วย
1
ไถกันอย่างเดียวเลย
คือหารครึ่งทุกเบอร์
ใช่ค่ะ 2 แล้วก็ 1แล้วก็ค่อยมา 0.5
สมัยก่อนที่ตัดผม ไม่มีที่รองไม่มีที่
โอ
ค่ะ
รองแบต้เตอรี่ไม่มีอะไรไถกันอย่างเดียวลูดเดียวเลย
เก่งอ่ะ
หลังสุดจะเป็น0.5
<laughs> ช่วงรอยต่อนะคะ
อ๋อไถช่วงรอยต่อ
ค่ะ ช่วงรอยต่อตรงที่ว่า ที่เราแลเงา ช่วงแลเงานะคะ ครูสยมพรแลเงาเก่งก็จะรู้ <laughs> ก็จะรู้ตรงไหนแลเงา
เก็บนี่เป็นขั้นสุดท้ายเลยใช่ไหมครับ
ยังค่ะ ยังมีข้างล่างอีกขาวกว่านี้อีกค่ะ
โอ้โห หลายขั้นตอนเนาะ
หลายขั้นตอน
นี่ถ้าเป็นผมตัดเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
อืมดูก็โอเคหมดแล้วนะ ยังมีขั้นตอนอีกเนาะ
มีค่ะ
เพราะช่วงมันโดดไปหน่อยมันโดดกันไป
ใครเป็นนายแบบไม่รู้บ้าง
เออ
<laughs>
อ๋อใครเป็นแบบไม่รู้ว่า
ปกติก็เร็วกว่านี้แหละ
ถ้าพี่เป็นป่านนี้เสร็จไปแล้ว ใช่ลูกผมเป็นตัด
เก่งกันทั้งห้อง
อันนี้แป๊บเดียวก็ยาวอีกแล้วเนี่ยอ๋อโอเค
ครูเคยไปออกหน่วยที่สน.ดินแดงหรือยังคะ
ยังค่ะ
นี่แหละ
นี่แหละที่ไปคนเดียว
นี่แหละ
สอนอดินแดงเคยไปแต่ เขตนะคะ เคยไปแต่เขตดินแดงสอนอยังไม่เคยค่ะ
เขตตรงนี้ใช่ไหมคะครู
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ สำนักงานเขตนะคะ
สำนักงานเขตนี้ประชาชนหรือว่าเจ้าหน้าที่คะ
ทั้งหมดเลยค่ะ ทั้งหมดเลย ทั้งเจ้าหน้าที่
แล้วแต่ว่าใครจะเดินเข้ามา
ใช่ค่ะ อยู่ที่ว่าใครจะเดินเข้ามา
หน่วยค่าใจ
ไปไม่ได้กลับง่ายด้วยนะคะ เพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาก็มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆเขาก็บอกว่าอย่าเพิ่งกลับนะอย่าเพิ่งกลับนะ
นะไม่ต้อง
เห็นมองเห็น
ตรงนี้เลย
บอกเจ้าหน้าที่เขียนสายได้ไม่เห็นเลย ม่วนใช่ไหม
ครับผม
เอาวันอาทิตย์ก็
ไม่ได้รีบอะไรเลย
มาครับ
ไปเหรอ
วันอาทิตย์เนี่ยนะครับ
ว่าเดี๋ยวจะลง
ใช่
มาครับ
ไปตัด
แต่เป็นคนตัดครับ
ได้เหรอ
ไม่ได้ก็ต้องได้ครับ
ก็ต้องได้ครับ
ได้ครับได้ไม่น่ายากครับ ไม่นานมันไม่น่ายาก
เขาตัดมาหลายหัวแล้ว
นี่เหรอ
ทั้งตั้งแต่รองผอยันคนงานเขาบอกอยู่
แต่ไม่มีหลักการนะครับ
<laughs>
ลงรถมากำลังจะเดิน
พอมีหลักการแล้ว
อืม
หาตัว
เสร็จแล้วก็จะมีคนเขาก็ไปตุ๊บติ๊บตุ๊บติ๊บตุ๊บติ๊บกันอะไรเงี้ยเขาก็เลยตัดสินใจมาเรียน
ตั้งใจ โอ้
<laughs>
<laughs> เห็นไหมใช่ไหมใช่ไหม
ดีไม่
นะ
มีปัญหา
เก็บข้อมูลแม่นไหม
ไม่ยากครับเจ้านายก็ใส่เบอร์1เบอร์0แล้วก็กลับไป 0.5 ครับ
กำลังถามว่าคุณเดินพูดถึงไหนยังไม่รู้สึก
มันหนีบเหรอไม่หนีบ
ไม่รู้ก็รู้กันรู้แล้ว ใส่เท้าได้ไหมวะ เราต้องปัดทุกครั้งก่อนที่จะเปลี่ยน
ใช่ค่ะ
เราต้องมีแปรงสีฟันหนึ่งอัน
แล้วถ้าเราไม่ปัดมันจะเป็นอะไรคะครู
คือเวลาที่เราตัดเขาก็จะไม่คมนะคะ เพราะว่าเศษผมอยู่ตามซี่ปัตตาเลี่ยน
มีเศษผมอยู่
เนี่ยครับ ขึ้นเบอร์1เก็บเบอร์0ครับเอา 0.5 ครับ
นี่
ดูเอา
พอกัน
มีอย่างนี้ด้วยเหรอไม่เคยเห็นเลย
มีตัวหืดด้วยเหรอ
ใช่ครับมันเป็นตัวกันครับมันจะเป็น
คม
เอาแล้วมันต่าง
มันเหมือนตัวกัน
เราจะเชื่อมกันยังไง
ต้องเอาไปข้างนอกนะ ดีไซน์ก็ไป
ใส่ไปในกัน
อันนี้คือปัตเตอร์เลียนอีกอันหนึ่งที่เราซื้อมาใช่ไหมคะครูอ่ะ
ปัตตาเลี่ยนโกนหนวดนะคะไว้สำหรับมาไล่เศษค่ะ
อ้าวเหรอคะ
ค่ะ ไม่ใช่ตัวอันเล็กๆนะคะคือถ้าเกิดไม่มีตัวนี้ข้ามไปเลยก็ได้ค่ะข้ามไปเลยเราใช้ตัวปัตตาเลี่ยนตัด
อ่า อ๋อ
ไข่ขาวไม่ต้องรองฟัน
แล้วจริงๆมันจำเป็นต้องมีไหมคะครูไอ้ตัวเนี้ย
ถ้าเกิดว่าคุณเปิดร้านคุณไปเก็บราคาสูงนะต้องมี ความเนียนของเขาไม่เหมือนกันนะ คือฟันเขาจะถี่นะคะเขาก็จะละเอียดมากกว่า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
หนังสือเรื่อง เฮ้ยก็มันไม่บอก
มันเยอะแต่ว่ามันเยอะ
นี่แบบไม่น่า งวดหน้าส่ง
มาด้วย
งวดหน้าส่งเป็นโพยคุณมาเลย ชลบุรีนะก็ถูกดี บางคนใช่ปะ ที่แบบไปเที่ยว นะ
มันตรง
ลาย
ตัด
เราไม่
พอดีผมไม่อยู่
มันไม่
ผมไปต่างจังหวัดพอดี ไม่คิดถึงว่ามี
สำคัญสำคัญปกติ
ไป ไม่ยอม มันดูไว้มันฝันแล้วมัน ถ้าพลาดกลัวกูเก่งกลัวตัด พลาด วันที่9ผม
ชลบุรีแดงอยู่ไหน
ไปต่างจังหวัดพอดี ไม่งั้นผมไปแล้วนะวันที่9เหรอ ผมไปต่างจังหวัดพอดี จังหวัดไหนอ่ะ
มี
ไปแค่นี้ชลบุรีไปทำอะไร
เจ้า นี่ลายแม่งใช้ไม่ได้
แสน
อุ้ยหลายหลายกลุ่มเลย
ไปบางแสน
ไม่มันต้อง
มาใส่แว่นกันนะคะ
นี่โดนตามเลย
นี่ใช้
มันก็ดีอ่ะ
ปกติผมทำผมจะไม่ค่อยให้คนกัน ผมไม่ชนกันนะเพราะว่า ผมล้างผมมันจะสวยขึ้นนะ
อ่าใช่ไหมตรงช่วงนี้ใช่ไหมหนูเคยกันอยู่ช่วงนี้ ขึ้นอย่างนี้
คือมันอาจจะดูออกทรงเรียบร้อยนะแต่ว่า
แต่ถ้าพวกวินเทจก็ดีนะมัน
ไม่พอมันขึ้นมามันเต๋อๆไปอย่างเงี้ยปกติผมไม่ให้ทำแต่ว่ามันหาเสริมก็ทำหมดเลย แต่ถ้าทำ ให้เล็กก็ได้ครับเล็กก็ได้
ไม่งั้นคุยกันไม่ได้ คนจะสอบ ไม่มาแน่เลย ถ้ามาเคยมาแล้ว
ครูเหมือนผมเลย มองใกล้ๆต้องใส่แว่นตา
ค่ะ
มองไม่เห็น
ค่ะ
พอใกล้ๆปุ๊บมันลางมันลางมันเลยมันซ้อน
สายตายาวค่ะ
ผมใส่ตายาวเนี่ยถ้าใกล้ๆเนี่ยผมต้องเอาแว่นตาใส่ไม่งั้นถ้าตัดผมต้องมีแว่นตา
ค่ะ
ถ้าอย่างเงี้ยไม่ได้เลย
อ๋อ
ภาพมันซ้อน
ค่ะ
ปีหน้าก็63แล้ว <laughs> นี่ยัง62อยู่
เลย ว่า 45 นะครับเนี่ย
ไม่ กันอย่างนี้เราก็ต้อง
นะครับ
ถ้าถึงกันไม่เข้ากันเราก็ต้องกัน
60เท่าไหร่
ส่วนใหญ่แล้วมันจะขึ้นแบบ
60เท่าไหร่
โอ้ยเขายังไม่สี่เฮ้ย 60 เลย
มันจะไม่ขึ้นไปตาม ขึ้นไปตามแนวเดิม
อ๋อยังไม่60เหรอ
ตามแนวเดิมเท่านั้นเองเพียงแต่ว่า
ไม่หมายถึงมือใหม่ไงเราแบบมีแฟน
อ๋อก็ตาย
ยิ่งถูก
อืม
เปลี่ยน
เออเออเออ
ลูกค้าก็ยังทำไมกูสูงจังวะ
ไปถามเขา 60เท่าไหร่โอ้ย
ใส่ได้
ลูกค้า
เป็นเราเคืองแล้วเนี่ย
คือคนเห็นการจราจรไม่เข้ากันก็ใส่ไปใส่ไปใส่ ใส่จนหายเลย ใส่จนหายเลยใส่แต่เช้าเลย
เราแบบว่าเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสบอกว่าเป็นการแกะลายใหม่
ในเรากลมกลึงมาก
เอาเขาไม่กันแล้วเขา เขากันแค่นี้ไม่กันตรงนี้
คือสำคัญเลยที่ปัดเนี่ย
ข้างหลังจะมีอะไรให้กันข้างหลังใครอะ
จะต้องเอาแบบนี้อย่างผมไม่เอาแปรงทาสีมาปัด
เชเบอร์ถ่ายหมดแล้วครับเขาใช้เชเบอร์ถ่ายหมดแล้ว
ที่ปัดอันนี้
ลูกค้านั่นเลย
ตูดมันใส่แป้งได้นะ
ฮะ
แล้วเราหัวเลยอะ
อันนี้ตูดมันใส่แป้งได้
ไม่เขาอาจจะเป็นตัดทรงต่ำ
ตูดใส่แป้งได้ด้วยเหรอ แล้วก็ปัดไปแป้งก็ลงไปด้วย
ถ้าสั้นแบบนี้ไม่ต้อง
อ่า ไปซื้อที่ไหน
ใช้คำว่าอะไรนะสันเครื่อง
ซื้อ
ต้องหาดูอ่ะ
หาดูเหรอ
ถามช่างเอกว่ามีไหม
เออแถวเนี้ยเยอะ แถวแถวปากคลองตลาดอะไอ้ตรงโรงเรียนเพาะช่างอะ
อันนี้ตูดมันเปิดแล้วใส่แป้งได้
ซื้อร้านตัดผมเนี่ยแถวเพาะช่างอะแถวนั้นอะเยอะเลย จะมีทุกรูปแบบ
เรียนไม่กว่า
อันนี้ก็เหลือกันเลย กันเลย
ไล่เสร็จแล้วมั้ง เสร็จแล้ว
เอาแล้ว
วอน ต้องหาคนอย่างนี้ทำอยู่ เอาไม่ได้
รบกวนไปหยิบกระดาษทิชชู่มาให้ครูหน่อยนะคะ เดินไปด้านหลังโต๊ะครู
ออกไปร้านถ้ามีแอร์มันก็มีแอร์ตลาดด้วย
อืม
ไม่ให้แต่ผมมันต่ำมากไงผมว่ามันสั้นต่ำติดคอ
หนึ่งแพ็ค ผมซื้อโลตัส
นี่ต้องซื้อแผ่นนี้มันจะเหนือสุดนะ
ซื้อทิชชู่ แพ็คหนึ่ง
ต้องซื้อใหม่ต้องไปร้าน
มีกาวตาช้างไหม
ร้านช้างเหรอมีที่รถอยู่ที่รถ
ด้ามนี้มันชอบหลุด
อ๋อร้านอย่างนี้หลุดใช่ไหม
อืม
เราก็
เอากาวตาช้างหยอด
แหวกตรงนี้ไม่ต้องใช้กาวตาช้าง
เอาน็อตติดเหรอ
ใช่คือเราแหวกตรงนี้นะแล้วก็วาง
เจาะ หาน็อตเอาน็อตดึงไง
แล้วก็สกรู
เกียวปล่อย
ปล่อยออกไปเลย
เกียวปล่อยดึงอ่ะ
เกียร์ปล่อยเกียร์ปล่อยดึงไปเอาเกียร์ปล่อยตัวเล็กๆนะเอาหัวแบนๆหน่อย
อืม
แล้วก็ ไม่ต้องใช้สว่านเจาะนะเนี่ยกดค่อยๆกดหมุนไปเพราะเนื้อไม้มัน
เนื้อไม้มันนิ่ม
นิ่มค่อยๆหมุนไป
ระวังแตก
ใช่ ต้องดูว่าไม้ถ้าไม้ไม่ระวังแตกต้องเอา นำไปนิดเดียวพอแล้วค่อย
ได้งานช่างไม้ด้วย มาถึง
เพราะว่าปัดไปปัดมามันชอบหลุดนะฮะเหวี่ยงไปเหวี่ยงมามันชอบหลุด ใช้นิ้วเดียวปล่อยหรือไม่วิธีหนึ่งกาวตาช้างก็ได้ไม่มีทางหลุดเลย ก็โดยการเอากาวตาช้างอะหยอดน้ำนะ
ลงเฉพาะปลายผมนะคะลงเฉพาะ
อันนี้ลงอะไรคะ
มูสค่ะครูใส่มูส
โรยเลย นะ ติดแน่นเลยเหล็กก็อยู่พลาสติกก็อยู่แน่นเลยไม่ออกเลย เพราะว่า
ดำ
เนื้อผิวที่โดนกาวร้อนนะกาวร้อนที่โรยไปนะ
มันจะเชื่อมไม่แน่นใช่ไหม
มันมีแฟบอยู่แฟบเป็นเม็ดเล็กๆมันเป็นช่วยประสานทำให้เนื้อแฟบอะเล็กๆมันเกาะติดกับวัตถุที่เราติดอยู่ทำให้ ติดแน่นเลยพอมันติดแน่นแล้วเป็นก้อนเลยใช่ไหม หาตะไบที่ตะไบไม้อะนะเล็กค่อยๆตะไบไปเรื่อยๆมันก็จะดูนวล
ได้
เก็บงานมันก็จะดูเรียบเนียนไป ถ้ายังไม่เนียนปุ๊บกระดาษทรายละเอียดค่อยๆขัด ก็ดูเนียนแต่ทีนี้ก็ไม่เห็นแล้ว ถ้าเป็นพวกผ้าพ่นสีได้ก็ค่อยๆพ่นสีย้อมไปพ่นเป็นสีไม้แล้วก็
งานช่าง
เข้าไปเรื่อยเลย ก็ผมทำกรงนกหัวจุกอยู่อะ
เป็นช่างไม้เหรอ
น้องชายผมก็ทำกรงนกหัวจุก
สารพัดช่างครับ
เสร็จขั้นตอนแล้ว
ขายอยู่ครับ
งานนี้
นะคะ
งานนี้สารพัดช่างครับ
ขอบคุณท่านผอค่
อืม
คุณค
ะ
อยู่ที่บ้านโป่งครับ
่ะ
ว่าเป็นช่างจะได้ให้มาเป็นวิทยากรสอน